สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในรายการเกมนี้ทำไมผมถึงแพ้โอเค ก็มันจะก็จะเป็นแนวแนววิเคราะห์นะครับว่าผมเล่นพลาดตรงไหนเพื่อนเล่นพลาดตรงไหนในเกมนี้นะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม มาเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกเลนนะครับผมก็เลือกเป็น jungle นะครับแต่ว่าก็ไม่อยากมีคน roam นะครับในเกมนี้ แต่ผมอยากได้ creep นะครับผมก็เลยเลือกตัดสินใจเปลี่ยนไปเล่น roam ให้นะครับก็หยิบ roam ได้ผมเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับไม่ใช่แบบเล่นได้แค่ป่าแต่ว่าแผนนี้อาจจะเล่นป่าบ่อยหน่อยเพราะว่าอยากอัพคลิปลงแบบเท่ๆหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าป่ามันเงินนำได้ไงแบบมันตัดคลิปเลนอื่นเลนคนอื่นได้โอเค คีล่าเป็นเม็ดฟ้าด้วยนะส่วนไบเป็นเม็ดเขียว ถือว่าน่าจะเล่นมาเยอะพอสมควรอะสองตัว เข้าเกมมาแล้วผมก็จะเซตของ roam เป็นเปิดตานะเพราะว่าเกมนี้เคน roam นะ แล้วก็เดี๋ยวเซตตัดเลือดมาเลยเพราะว่า ผมมี sense อะเหมือนอิกกี้เขาจะไม่อยากออกของตัดเลือดตาม step mage เขาอยากขึ้น damage ก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเจอเป็นลอริออน ลอริออนมันค่อนข้างดูดเลือดแรงนะเราก็จำเป็นจะต้องตัดเลือดด้วย
Long time to
อาดูอินอย่างเงี้ยเคนอย่างเงี้ยมันก็ดูดเลือดสามตัวแล้ว โอเคผมไปเติมเลนบนไม่ทันนะช็อตนี้ผมค่อนข้างช้าเลย ของ roam จริงๆผมต้องได้รองเท้าแล้วนะถ้าประมาณนี้
I was once Feta's sword,
แต่อันนี้
but
ด้วยความที่ของ roam มันปรับมาใหม่ทำให้ได้เงินช้ากว่าเดิม ก็เลยได้รองเท้าค่อนข้างช้า
Serene.
แล้ว ฝั่งเราเหมือนจะนัวกันในป่านะ ตรงไบข้อมูลค่อนข้างแน่นแต่ว่าก็แลกกันไปนะลอริออนกับเอ่อไบนะ
Does Feta
แต่ทีมเขาก็ยังบวกต่อผมก็เลยเดินมาซ้อนเดินมาเติม มาดูช็อตนี้จริงๆช็อตเนี้ยผมว่าผมไม่ได้เดินพลาดอะไรเลยนะแต่ว่าทีมเขาไปโซนอ่าตรง buff ของเราอะผมก็พาเทลเดินมารับกลางนะนี่ตาม step แล้วก็ขึ้นมาเติมบนช็อตนี้ผมว่าผมไม่ได้พลาดนะถือว่าไม่อาจจะไม่ได้เล่นดีแบบอ่านเกมขาดขนาดนั้นแต่ว่าก็ทำเป็นแบบมาตรฐานอะพา carry เดินตัด wave พา carry เอา creep อะไรเงี้ย เราก็มาเอามังกรต่อนะ ฉีก็ได้มังกรไปอย่างง่ายดายเพราะว่าเขามากันไม่ทันนะได้รองเท้าแล้วผมก็ขึ้นเป็นเปิดตาต่อเลยนะเพราะว่าเคน roam มัน ค่อนข้างป่วนนะเปิดตาแถมเปิดตาเราก็ได้ slow ด้วยทำ damage ผมไม่นับแล้วกันเพราะว่ามัน damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น damage เวทไงเขาก็มีกันวงกันเวทอะไรเงี้ยทีมเขาได้ dark ไปนะช็อตนี้ผมเล่นนิดหน่อย โอเคกดวิกไปนะแต่ว่าเหมือนทีมเขาไม่เล่นกับผมเลยอะแล้วก็ทีมผมก็ไม่เล่นกับผมเหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็นช็อตฟุกๆนะ โอ้แต่อาดูอินเข้าสุดมากเลยเนี่ยช็อตนี้อาดูอินน่าจะพลาดแหละ แต่ว่าเทลเทลเราแหลมนะเทลเทลเราแบบเดินฉีกออกข้างฝั่งนู้นนะถ้าฉีกตามอาดูอินมาก็น่าจะได้คิวอยู่ แล้วก็ไม่ตายด้วย
Truly serve the light.
เอาคีล่าก็ <laughs> มุดขึ้นไปสูงเหมือนเขาอยากตัดบูมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำอะไรเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูดีกว่า เขาอยากไปเอาบูฝั่งตรงข้ามจริงด้วย นี่นะเขาได้บูมาแต่เขาก็ตายอ่ะ อ๋อที่จริงเขาแบบตัดไปเอาตั้งแต่เราบวกตรงกลางแล้วเว้ย คือป่าเราตัดไปตัดบูตั้งแต่เราบวกตรงกลางอยู่ <laughs> ก็เลยทีนี้ได้บูมา ก็เลยโดนปิดนะ
Does Veda truly serve the light?
นี่โดนปิด อันนี้เป็นช็อตพลาดของคีล่าเม็ดฟ้านะ <laughs> โอเค เหมือนเขาจะหิวบูแหละ เพราะว่าเนี่ยไง buff ฟ้าไม่ได้ใช้เลย <laughs> ก็เป็นช็อต fail กันไปนะ ตอนนี้เอ้ยเคนมา นี่กดท่าหนึ่งไปก่อนนะมันได้เกาะ แล้วก็เคนช่วงต้นเกมไม่ได้แรงขนาดนั้น ก็คีล่าก็เก็บตกลอริออนไปข้อหาหิวนะ สังเกตอะไรไหมไบค์โดนกดคาป้อมตลอดเลย
Find the answers I seek.
คนดู แต่โชคดีที่มันมี ulti นะเลยกดแบบแลกกันไปได้อะผมว่าน่าจะเป็นที่การแบบดับตัวด้วยแหละไบค์มัน ไม่ได้โหดขนาดนั้นในช่วงต้นเกมอะมันต้องพึ่งของค่อนข้างเยอะ แต่อีกี้เราก็เลือกที่จะไปเติมบนค่อนข้างบ่อยนะแล้วลอริออนยก เสียบูอีกแล้ว
Serene.
<laughs> คีล่าเขาแบบ ไม่ได้บูเลยนะ โอเคแล้วผมก็พยายามเล่นนิดหน่อยนะอดูอินใกล้ตายแล้ว แล้วก็ได้อดูอินไปนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีใครเอาอาดูอินกับผมละ เหมือนทีมเขาทีมเราค่อนข้างปล่อย ผมก็โดนมูลาดสับมาเกือบตายเหมือนกัน เออผมเปิดเช็คเงินใช่ไหมเนี่ย เงินตอนนี้ทีมเรานำอยู่นะ โอเค ทีมเรานำอยู่ เพราะว่าคีร่าได้คิวตั้งสี่ตัวนะ แต่ว่าเขาแบบเรียกร้องหาบูนะ แล้วก็ เขาเหมือนแบบ มีอารมณ์หงุดหงิดอะผมเล่นตรงไหนเขาจะไม่อยากเล่นด้วยอะเออ เหมือนเช่นตอนเนี้ย เหมือนไฟข้างบนอะ นี่ เหมือนไฟตรงเนี้ยที่ผมเปิดไฟ เนี่ยผมผลักอาดูอินมาคีร่าจะไปรับเวฟบนนะ เขาเห็นเลือดอาดูอินน้อยเขาถึงมาซ้อนผมอะ ดูดิ อันนี้คืออาการของแบบไม่อยากเล่นช่วยผมอะไรเงี้ยเออแล้วเคน เคนเข้ามาเก็บอิกกี้ง่ายมากอยู่ข้างหลังบ้านโอ้โหแล้วเทลก็ตายคือเทลเขาเดินตัดป่าหลังมังกรเว้ยจริงๆเขาต้องเดินอ้อมมาอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อมารับเลนกลาง ถ้าเขาอยากรับเลนกลางเขาต้องมาตรงนี้ถึงจะปลอดภัยในแบบปลอดภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอออาจจะโดนดักได้เพราะว่ามีเคนอยู่ใช่ไหม ถ้าเขาเดินลายเนี้ยเขาต้องเจอหลายพุ่มไง หนึ่งอ่ะพุ่มตรงข้างป้อม สองพุ่มหลังมังกร สามพุ่มอ่า ตรง L อ่ะ เออ เนี่ย อันตราย เขาเดินค่อนข้างอันตราย โอเค แล้วผมได้เปิดตามาแล้วก็ขึ้นเป็นการซีซีต่อนะรองเท้าการซีซี เพราะว่ามีแวนซอยนะ
It will take a long time to find the answers.
เราอาจจะโดน stun ยิกยิกแบบไม่ได้ขยับก็ได้ แถมมีลอริออนด้วย อันนี้ผมก็เลือกที่จะไปไล่แวนนะ แต่ว่าผมก็พลาดด้วยแหละ <laughs> ถ้าแวนมันได้ตีบ้านยังไงมันก็แตกอยู่แล้ว ถ้ามีคลิปเนี่ยผมให้ดูใหม่ เนี่ยผมไปไล่ผลักแวน แต่ถ้าไม่มีลอริออนผมก็น่าจะรอดนะ นี่ตรงนี้ damage ที่โดนก็คือของลอริออนก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เสียป้อมไป แล้วช็อตนี้เทลก็ไปโดนดักนะ โดนเคนดัก แต่ว่าก็เก็บมาได้ เพราะว่าเราอยู่กันสามตัว จริงๆถ้าเจอเคนเราต้องเดินแบบสามคนอะ mage carry roam mage carry roam เดินไปเคลียร์ creep ด้วยกันอะมันถึงจะแบบ ป้องกันการแบบ ป้องกันเคนได้อะในระดับหนึ่งอะ
Every rebirth is a transformation.
แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมสังเกตอะไรไหม mage ขึ้นไปเคลียร์กลางสูงมาก โอเคลอริออนเข้าคีล่านะ ผมก็พยายามไล่ให้ แล้วก็ได้ shutdown คีล่าไป
Sure I was pointed.
ช็อตนี้ผมผลักสวยอยู่นะ ผมผลักแวน แต่ว่าลอริออนมันโดนผลักผมผมผลักออกไปฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ย แล้วคีล่าก็บอกว่าผลักผลักออกทำไมนี่ นี่ โดน shutdown ไป นี่ผมกดเปิดตาใช่ไหม slow คู่ต่อสู้ แล้วผมกด ulti ถ้าผมแบบใจนิ่งนิดนึง ผมวิ่งขึ้นไป แล้วก็กด ulti ตบลอริออนมาฝั่งนี้ แวนจะซอยเทียวตาย ผมก็เลยเลือกที่จะกด ulti ก่อน แล้วก็กด skill หนึ่งนะ นี่ดูดูดูดีๆ
I was once faced, but I am unsure I was pointed.
นี่ ดูแวน นี่แวนพยายามไปตีเทลนะ แวนเขาพยายามไปตีเทล ดูดีๆ ทุกคนดูดีๆ ฮิตแรกสองฮิตแรกอาจจะตีผมอยู่เพราะว่ามันเป็นเป้าที่อยู่ใกล้ไง
I am unsure I was pointed.
นี่ ดูดูปุ๊บเนี่ยแวนแวนเดินมาละ นี่แต่ว่าโดนผม stun ไงนี่ แล้วเทลก็เก็บแวนไปได้ แล้วผมก็โดนว่า <laughs> แต่ว่าผมไม่เลือกที่จะตอบโต้นะ เพราะว่าแบบถ้าพิมพ์ตอบโต้ไปเนี่ยก็คือ เกมมันจะเสียเออ ผมจากที่ผมเล่นมาหลายหลายๆเกมอ่ะเพราะถ้าแบบพิมพ์ตอบโต้กันเนี่ยเกมเสียตลอดเลย แล้วก็โอกาสที่จะแพ้ค่อนข้างสูงนะ โอเค อิกกี้เสียฟิกไป
The sound of the chime makes me feel so serene.
โอ้โห แล้วอิกกี้ไปโดนดักนะ เขาก็เดินดีแหละ เขาพยายามอ้อมมาข้างหลัง แล้วผมก็เดินไปเช็คพุ่มฝั่งนู้น
This is one
ผมก็พยายามแบบโซนเอาพื้นที่ไงนี่
the chime makes me feel so
ขึ้นมาตรงนี้จะมาเช็คพุ่มนี้ก่อน นี่เห็นไหมผมเข้ามาเช็คแล้วก็เช็ค
serene.
L แต่ว่าอิกกี้โดนข้างหลังแล้ว ก็เรียบร้อยตามสภาพ
Take good care of
แล้วก็คีล่าก็โดนเล่นตรงกลางอีก
Up ahead.
ผมพยายามผลักช่วยแล้วนะทุกคน ผมให้ดูนะช็อตนี้ก็คือผมพยายามผลักช่วยเทลและผลักอาดูอินเข้าป้อมอ่ะเนี่ย เทลก็ยืนตียืนตียืนตีแล้วก็ได้คิว ผมไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงจริงๆ อันนี้คือช่วยสุดความสามารถแล้วเว้ย นี่เคนจะมาล้วงผมแต่ว่าก็เอาผมไม่ตายอยู่ดีอ่ะผมโอเมก้าเนาะ แล้วไบค์สวยนะไบค์ไปเล่นล่างได้ อันนี้ผมออกเป็นไกอานะ เพราะว่าเมดเขาค่อนข้างแบบแรงนะโรยออนอะไรเงี้ย แถมออกมาเอาวิ่งเร็วด้วยแหละ เห็นอะไรไหมอารูอินบอกผม โอเมก้าไม่กันเทียวเลย <laughs> ผมพยายามกันแล้วนะ
I was once Fata's sword, but I am
โอเค เคนโดนผมเปิดตาไปนะ มันสโลว์ด้วยนะ นี่
Does Fata
แล้วเคนเข้าผมตันช่วยนะ ถือว่าสวยเลย ผมตันช่วยได้พอดีอ่ะ แล้วก็ไปไล่เปิดพุ่มนะ ไล่แวนอะไรออกไปจากพุ่ม เนี่ย ทีมเราก็ยืนสามคนนะ ยืนโซนสามคน แล้วไบก็เคลียร์ล่างค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ไม่ได้บนนะ ผมก็ใช้ความสามารถโอเมก้าหน่อยนะ เข้าไปแบบตอดป้อมโบกป้อม เปิดตานิดหน่อย เปิดตาไปเลยนะ เพราะว่ามัน cooldown สี่สิบกว่าวิเอง แล้วก็เราก็ใช้ slow ศัตรูได้ด้วย โอเค เทลซอยสวย เป็นช็อตที่สวยนะ เทลตัวนี้กล้าเล่นนะ แบบกล้ายืนยิงอะเอาง่ายๆ ตั้งแต่ช็อตอารูอินแล้วเขาก็พยายามยิง เนี่ย ทุกคนเห็นอะไรไหม อิกกี้เขาไม่ได้ออกตัดเลือดเว้ย เขาจะออกเป็นมงกุฎ เพราะว่าไอเทมตอนแรกเหมือนเขาจะออกเป็นอาร์โคนี่หรือไม่ก็ตัดเลือดให้เราอยู่ใช่ไหม เพราะว่ามีสองชิ้นนี้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นสองชิ้นแบบนี้คู่กัน มันคือมงกุฎเว้ย ผมก็เลยสังเกตว่าเออทีมตรงข้ามมันมีลอริออน มีอาดูอิน มีเคนที่แบบรีเลือดได้ลอริออนนี่ก็รีเลือดได้ค่อนข้างเยอะแถมมีลูกแก้วแล้วด้วยเนี่ย แล้วก็อาดูอินเนี่ยโอ้โหถึงจะออกเป็นสาย damage แต่ว่ามัน มันยิ่งตีแรงยิ่งตีเร็วมันยิ่งแบบถึกใช่ไหมเลือดมันก็จะรีได้เยอะอ่าผมก็เลยต้องตัดสินใจออกเป็นตัดเลือดมานะนี่คู่กันแบบนี้ ก็บิวเป็นตัดเลือดเลยตามที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะ ผมจะไม่บอกให้เขาออกแล้วแหละเพราะว่าบอกไปก็เท่านั้นเขาขึ้นของมาขนาดนี้แหละกว่าจะได้ตัดเลือดก็คงอีกนานนะ ผมก็เลยเลือกที่จะออกแทนเลย แล้วช็อตนี้ผมสวยมากนะ ผมเห็นเลนล่างมันลึกแล้วไม่มีคนไปกันแสดงว่าเขาอยู่ตรงโซน dark ถูกไหมผมก็เลยไล่เข้ามา กลายเป็นมูลาดกับเคนที่เลือดค่อนข้างน้อยนะผมก็เลย ได้ kill ไปได้ kill มูลาดไป
You cease your resistance.
อะไรเคาะเคนก็พยายามสวนอยู่แต่ว่าก็สวนไม่ไหวหรอก เลือดเขาค่อนข้างน้อยไม่มีเพื่อนมาเติมด้วย แล้วผมก็เข้า dark เลยแต่ว่าเทลจริงๆเทลต้องมาตี dark ช่วยนะช็อตเนี้ยไม่ใช่วิ่งเข้าไปกันบ้าน เรียบร้อยโดนอิกกี้โดน combo ชุดเดียวตายเลย แล้วป่าเราก็ปล่อย dark ต่อด้วยแล้วมาเอาลอริออนแทน ถ้าถ้าเทลอยู่ใช่ไหมเทลก็ยังตีได้ถูกไหมเออเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ ลายเดินใช่ไหม พวกผม พวกผมได้พวกผมได้เคน เนี่ยเทลเขามุดมากลางเพื่อรับคลิปใช่ไหมนี่ แล้วเขาเห็นข้างล่างบวกกันแต่ว่าเขาก็เห็นพวกผมเอา dark อยู่เอา Dark Slayer เอาม่วงอยู่ใช่ไหม ถ้าเขาตัดมาช่วยตรงเนี้ย เราจะได้ dark ง่ายมากเพราะว่า carry อ่ะมันมี ดี พี เอส ที่ค่อนข้างสูงมันจ่าย damage ให้ object ค่อนข้างดีในช่วง late game นั้นเนี่ยสิบนาทีถือว่าค่อนข้าง late game แล้วนะเพราะว่าเกมหนึ่งอ่ะมันจบประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะอืมเป็นช่วงกลางเกมไป late game หนักแล้วอ่ะ เทลก็น่าจะมีของพอที่จะฆ่า object ได้อย่างง่ายดายนะ มี tank tank ให้นะมีป่าคอย punish มี mage คอยโซนแต่ว่า mage เราก็โดนลอริออนไป เนี่ยบึ้มหายเลยชุดเดียว ก็มาเอาพยายามเอาลอริออนนะแต่ว่าก็ตามไม่ได้คีล่าก็ กด ulti ไปเนี่ย แล้วทำไมเขากดท่าหนึ่งเขาไม่กดท่าหนึ่งวะ เขาน่าจะประมาทแหละเมื่อกี้ เนี่ยเดี๋ยวนะ ผมงงวะ เนี่ยเขาน่าจะ cooldown ท่าหนึ่งมาแล้วนะ หรือว่ายังวะ เอาใหม่นะ นี่ เขายังไม่โดดเลยนะ นี่เขาสไลด์ อ๋อ น่าจะ cooldown อยู่มั้ง นี่ แล้วกด ulti ไป โอเค แล้วก็ตีธรรมดา กด warp เขาไม่ได้กดตี เขากด warp <laughs> รู้แล้วทำไมเกือบตาย ผมให้ดูใหม่ นี่คีล่าเขาพุ่งไปปุ๊บ ทุกคนดูดีนะปุ๊บ นี่ เขากด warp ไอ้เหี้ย ถ้าตีนะ ถ้าตีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว อันนี้เล่นลิ้นไง ลอยออนสไลด์มาฝั่งนี้ ทีนี้เกือบตายเองโดนแหวนซอย <laughs> toxic จัดเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นช็อตพลาดของคีล่าอีกช็อตหนึ่งเลยอะ่ะ <laughs> แต่ทีมเราก็เข้าไปซ้อนช่วยอยู่ ถือว่าเทลทำ damage ได้ดีอยู่นะเนี่ย ผมก็มารับเทลมากันเทล ตันค่อนข้างสวยเลยนะเมื่อกี้ ตันได้สาม แต่ว่าโดนมูลาด พุ่งเข้ามาสับก่อนเทลก็ตายไป ผมได้ตัดเลือดแล้วนะ โอเค แล้วก็ขึ้นเป็นกอดสะท้อนต่อ จะได้แบบสะท้อนแวนหน่อยนะ นี่ อิกกี้ขึ้นเป็นมงกุฎจริงด้วยใช่ไหม ผมได้มงกุฎ เอ้ย ผมได้ตัดเลือดพร้อมกับมงกุฎของอิกกี้นะ ดูดิ ทุกคนคิดดูเอา ถ้าเปลี่ยน Boomstick เป็นอาโกนี่ แล้วก็เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นตัดเลือด เขาจะจ่าย skill ได้บ่อยมากๆ จ่าย skill ได้บ่อยจริงๆนะ แบบโยนบอลได้รัวๆ ปา skill หนึ่งได้รัวๆ สำหรับเกมนี้นะ ที่มันแบบมีตัวบางหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีอีกสองตัวที่พอจะแบบถึกๆหน่อย แต่ว่า อันนี้ก็ไม่ถึกเท่าไหร่หรอก มันออกของมาดูดิ บูม เอ้ Broken Spear แล้วก็ ลองคินูตอ่ะ มันไม่ถึกหรอก มีกันเวทชิ้นหนึ่ง อ่ะ เนี่ย ก็ตัดจบปัญหาตัดเลือดไป แล้วก็ได้ตัดเลือดมาแล้ว แถมผมเป็นตัวเข้านัวในวงไฟด้วย
But I am unsure
นี้ผมรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆนะ แมปข้างล่างก็ไม่มีคนเคลียร์ ข้างตรงกลางก็ไม่มี บนก็ไม่มีนะ ผมก็เลยวิ่งมาเช็ค dark นี่มุดเข้าไป ดันเจอพอดี มูลาดกำลังตี dark ใกล้จะตายแล้ว สังเกตอะไรไหม มูลาด เลือดเหลือน้อยแค่นี้ แสดงว่าเขา solo dark นะ ไม่มีเพื่อนเขามาช่วย อันนี้พลาดของทีมฝั่งตรงข้ามนะ คือดูดิ ฝั่งตรงข้ามอยู่ครบไม่มีตายสักตัว แต่ว่าปล่อยมูลาดมา solo dark แล้วดูมูลาดจะตายเองอ่ะ ผมเข้ามาเก็บงานทีนี้ ซวยเลย เคนเข้ามาพุ่งเก็บได้ dark อยู่นะ แต่ว่าเขาก็ตาย เอ้ยหรือว่า อาจจะไม่ได้โซโล่ก็ได้ทุกคน อาจจะเป็นเคนที่ช่วยตีอยู่ ไม่แต่ผมเห็นเคนโผล่นี่ minimap ข้างตรงกลางนี่หว่าไม่น่าจะตีหรอก น่าจะเป็นมูลาดโซโล่อยู่แหละ เคนก็ถือว่าแบบแก้ขัดได้อยู่นะ แก้แก้เกมได้อยู่ พุ่งเข้ามา dark แลกกับชีวิต roam ก็ค่อนข้างไม่น่าเกลียดอะไร คีล่าเขาไปทำ wave บนนะ ไปเล่นลอริออน แล้วก็ได้แวนมาตรงนี้ โอเค ก็ถือว่าโอเคได้ carry ก็ตันป้อมให้ใช้ความสามารถโอเมก้านะ ตันป้อมไป ทีมเขาตายถึงสามนะผมว่าน่าจะได้ป้อมแหละ โอเค แล้วลอริออนเข้ามากดแข็ง โอเคเทลก็เลือดครึ่งหลอดน่าจะรับไม่ได้แหละ เขาก็เลยสั่งถอย อ่ะผมก็มาความสามารถโอเมก้าอีกแล้วนะ ก็มาตัดคลิป เอ้ยมาตัดป้อมเลนล่าง แล้วก็ warp ไปกันนะ จะกลับไปกันนั่นแหละ ทีนี้ก็ warp กลับมากันสามคนเลย
The sound of the chime makes me feel so serene.
มา แล้วคีล่าไปโดนอาดูอิน อาดูอินเห็นไหมผมบอกแล้วอาดูอินไม่ได้ถึกเขามี ผมมีตัดเลือดอะ ฆ่าง่ายมากเลย คือแบบขนาดไม่ต้องใช้ตัดเลือดของผมอะเขาเจอคีล่าเขาก็จะตายแล้วอะ ก็ต้องมารับอ่า dark นะ มารับม่วงก่อน ไม่มีคนรับเลยอะ ทีมเรามีภาษีค่อนข้างดีนะ late game เพราะว่ามีทั้งไบค์ทั้งเทลใช่ไหมที่เป็น carry ทีมเขาก็เป็นแวน carry ต้นเกมนะที่แบบ late game ไม่ได้เก่งเท่าเทลนะ แถมเทลมันชนะทางแวนด้วยประเด็น แล้วไบฟิกเข้าไปแบบนี้ตีธรรมดา ไม่ถึงนะเขาทีมเขาออกได้ ผมก็พยายามไล่ให้แหละ เออเนี่ย ก็ตัดสวยอยู่นะมูลาดกลับเงาไม่ได้ แล้วก็ตัดแวนมาอีกตัวหนึ่งก็ได้ไป มา แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเติมเลนล่างนะ มาช่วยเทลช่วยอิกกี้เออ อันนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ผมให้ดู เคนมันหลบอยู่ในพุ่ม ตรงอ่าหลัง dark ใช่ไหม นี่ผมเห็นแล้ว ผมสังเกตเห็นแล้ว ผมก็เลยจะอ้อมมาช่วยเทล ปุ๊บ นี่อ้อมมา ที่ผมไม่ได้เข้าอารูอิน เพราะว่าผมเห็นเคนอยู่ในพุ่มนี้เว้ย ผมพยายามจะอ้อมมาช่วยเทล ให้เทลเข้ามายิงตรงจุดนี้ได้ใช่ไหมอืม นี่ปุ๊บ แล้วคีราก็ตาย นี่โอเค แล้วก็ได้อาดูอินมานะ หลังจากนั้นนี่ อันนี้คือจุดพลาดของผมเลย ผมไปวิ่งไล่เคน แทนที่จะปล่อยมันแล้วก็เดินมาช่วย carry กับ mage อันนี้แหละคือจุดที่แบบผมพลาดจริงๆในเกมนี้ อ่ะดูแล้ว กว่าจะได้ไม่ได้ kill ด้วยดูดิ มันวิ่งเร็วจัดเลยอะโอเมก้าผมก็งง วิ่งไม่ทันเคนเฉยเลย แล้วลอริออนไปเก็บสอง ก็คือลอริออนแม่งพุ่งเข้ามากดแข็งน่าจะพุ่งเข้ามากดแข็งใส่เทลกับอิกกี้นะ ก็น่าจะตายไปเลย นี่เรียบร้อยตายสองแล้วผมไม่ได้สังเกตไงผมมัวแต่โฟกัสที่เคนผมนึกว่าเพื่อนยังอยู่ทีนี้ผมก็เรียบร้อย เออ <laughs> โดน โดนอย่างนี้เอาอะไรไปรอดเอาจริงๆโอเมก้ามันเป็น roam ที่ ช่วยกันเพื่อนได้ดีนะแต่ว่ามัน solo queue ไม่ได้หรอก <laughs> เพื่อนก็กดยอมแพ้ไปผมก็เลยกดปฏิเสธจริงๆช็อตนี้ต้องโทษผมจริงแหละเพราะว่าผมเป็นคนพลาดถ้ามาเติมช่วยเพื่อนวิ่งมากับเพื่อนก็น่าจะ ชนะไปแล้วนะในนาทีที่แบบสิบห้ากว่าๆแล้วตอนนี้ก็เสีย dark ทีมเราไม่ควรไป โซนอยู่ตรงนี้ไปคือโดนมูหลาบสับฟรี แล้วก็โดนเล่นตายไปเลยสองตัว สองกับห้าเอาอะไรไปเล่นนะแทนที่จะปล่อยแล้วก็มาเคลียร์ creep ทำ wave บนทำ wave ล่างก็ได้ใช่ไหม เออยังไงสองสองห้ายังไงมันก็สู้ไม่ได้ไม่มีตัวที่แบบลัดเก่งๆเลยอะ มีคีร่าที่มี punish แต่ว่ามันห้าตัวไงโดนเข้าไปโดน stun อะไรก็ไม่รู้ตายหมดแล้ว อย่างนี้ทีมเขาก็ได้ dark ไปนะแถมเป็น dark สิบห้าด้วยก็ น่าจะแพ้แล้วแหละน่าจะแพ้ช็อตนี้แหละผมโดนซอยยับมากเลย ผมก็พยายามช่วยนะรอยออนก็กดแข็งไป แต่ว่าออกได้นะโอ้เทลโดนก็แพ้ไปเลยนะทุกคนนี่ช็อตนี้ fight ใหญ่ๆข้อเสียของเกมนี้คือ ผมไปไล่ผมไปไล่เคนตรงนี้แหละ อันนี้คือช็อตข้อเสียที่ทำให้แบบทีมเราแพ้เลยอ่ะคือ เพราะผมคนเดียวเลยนะ <laughs> ถ้าผมมากับเทลกับอ่า mage ผมรับรองว่าแบบยังไงก็จบบ้านได้นะ นี่ ตรงเนี้ยแล้วผมแล้วผมพยายามไปไล่ แล้วผมไม่ได้ดู mage กับ carry ด้วยไงผมไม่คิดว่าเขาจะตายด้วยแหละเออ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แต่ว่า เอ่อถึงผมจะพลาดในช็อตนั้นน่ะเป็นช็อตที่ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะ ได้ เอ็ม วี พี แล้วก็ไม่เสียดาวนะ เพราะว่าทั้งเกมอ่ะโดยรวมผมก็เล่นค่อนข้างดีเลย ก็ไม่เสียดาวไปนะได้ เอ็ม วี พี ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เอ่อสำหรับการวิเคราะห์เกมในเกมนี้นะ เกมนี้คีล่าเราค่อนข้างแอคทั้งไป warp ที่ตรงกลางใช่ไหม warp ใส่ลอริออนแทนที่จะตีให้ตายตายไป แล้วก็ ทั้งการแบบพาเพื่อนไปเอา object อะคีล่ากับไบอะแทนที่จะปล่อยแล้วไบตายไปสิบตัว <laughs> เนี่ยแล้วก็เทลไม่ค่อยมาช่วยเพื่อนเอา object ข้อเสีย แล้วก็อิกกี้ออกตัดเลือดช้ามาก ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์เกมว่าทำไมเกมนี้ผมถึงแพ้นะครับผมก็ถ้าผมวิเคราะห์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ ใครที่อยากเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะเอาไปปรับปรุง แล้วก็เล่นให้ดีขึ้นนะครับในเกมต่อไปนั่นเอง ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ